เฮ้สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงใหม่ของ Hero Rangers นะครับ ซึ่งจะเป็นการนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับถึงการอัปเดตเกมต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มนะครับที่เกม Battle of the Immortals นะครับหรือที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับในเกม BOI นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่นะครับมีผู้เล่นเข้าไปสัมผัสแล้วก็บอกกับพวกเราครับว่าเป็นเกมที่ยิ่งเล่นนะครับก็ยิ่งสนุกครับ มีเนื้อหาสาระนะครับกิจกรรมมากมายเพียบเลยทีเดียวนะฮะและแน่นอนครับว่าในเดือนมีนาคมนี้นะฮะแหมเอาใจนะสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังปิดเทอมกันอยู่นะเรามีการอัปเดตใหม่ครับประจำเดือนมีนาคมนี้ครับแต่จะพิเศษกว่าทุกครั้งครับหลังจากที่เรานะฮะมีการอัปเดตนะครับเป็นประจำทุกๆเดือนครับในเดือนมีนาคมนี้นะฮะเราจะอัปเดตนะครับ2ครั้งกันเลยทีเดียวครับและครั้งแรกแน่นอนนะครับว่าจะเป็นการอัปเดตที่เรียกได้ว่ามีกิจกรรมสนุกๆมากมายนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับเราไปชมกันนะครับสำหรับอย่างแรกนะครับเป็นการอัปเดตที่เรียกได้ว่าถูกใจคอเกมเมอร์นะครับคนไทยแน่นอนนั่นก็คือกิจกรรมนะครับ Energy Well นะครับหรือว่าการเล่นแบบ Tower Defense นะครับรูปแบบการเล่นนั้นง่ายมากนะครับก็คือเป็นผู้เล่นที่มีเลเวล 45 นะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้ทุกวันนะครับตลอดเวลาครับแต่ว่านะครับจะต้องมีจำนวนปาร์ตี้อย่างน้อย 6 คนครับรูปแบบการเล่นนะครับก็คล้ายๆกับ Tower Defense นะครับคือแบ่งตัวนะครับผู้เล่นนะครับออกเป็นนะครับทีมๆด้วยกันนะครับเพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้นะครับ monster นั้นเข้ามายังจุด warp ให้ได้นะครับ โดยที่ monster เนี่ยจะมา 1 ใน 3 ทางนะครับเลเวลแรกๆจะง่ายหน่อยนะครับหลังๆนี้ก็จะยากขึ้นสำหรับอัปเดตอย่างที่ 2 ครับแน่นอนว่าสำหรับผู้กล้าที่โอ้โหเรียกได้ว่าระดับ top เลยนะฮะหลังจากที่เลเวลตอนนี้เต็มไปที่ 90 แล้วก็แต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ตั้งกันอยู่ที่ 90 นะครับเราจะทำการขยายเลเวลนะฮะจาก 90 ขึ้นเป็น 100 กันเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้แหมใครที่รอกันอยู่นะครับก็เตรียมรอกันให้ดีนะครับสำหรับนะครับแผนที่ใหม่ๆครับก็มีนะครับผู้เล่นที่แนะนำมาเพิ่มนะครับเราก็นำข้อมูลตรงนี้นะครับมานะครับเพื่อที่จะอัปเดตให้นะครับสามแผนที่ใหม่ครับนั่นก็คือ1นะฮะ Nordic Land นะครับ2ครับ Lucky Abyss นะครับ Level 6นะครับแล้วก็3นะครับ Chrono Land นะฮะ Level 1นะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปตะลุยได้นะครับบางแผนที่เนี่ยอาจจะยากสักนิดหนึ่งนะฮะก็แนะนำว่าผู้เล่นก็จะมีเลเวลสูงหน่อยในการเข้าไปครับและในส่วนของการอัปเดตอย่างที่4นะฮะก็คือการอัปเดตกิจกรรมใหม่เพิ่มอีก2กิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกก็คือ Astral Feast นะครับเป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับผู้เล่นนะฮะเลเวล30 ขึ้นไปนะครับสามารถที่จะเข้าไปเล่นได้เฉพาะวันศุกร์เสาร์หรืออาทิตย์นะฮะรูปแบบการเล่นนั้นสนุกมากเลยนะครับก็คือจะว่าผู้เล่นนั้นเข้าไปยังพื้นที่พิเศษนะครับคล้ายๆกับอวกาศนะฮะแล้วก็ผู้เล่นแต่ละท่านนั้นก็จะต้องทำการแย่งแร่นะครับใครมีแร่ครบ80 ชิ้นก่อนนะครับจะเป็นผู้ชนะไป นะครับแล้วก็ถ้าโชคดีเนี่ยอาจจะได้โอกาสในการได้สัตว์เลี้ยงที่เรียกว่าเป็น Wish ด้วยนะครับก็ใครที่อยากได้สัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับสัตว์เลี้ยงแปลกๆเนี่ยกิจกรรมนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งครับก็คือกิจกรรมสำหรับคนที่เรียกว่าเป็นคนใจบุญนะฮะชื่อก็คือ Light of Devotion นะฮะเป็นกิจกรรมสำหรับผู้เล่น Level 45 นะครับเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าสำหรับคนที่นะครับอยากจะช่วยเหลือผู้เล่นผู้อื่นนะครับก็เป็นศิษย์อาจารย์กันแล้วก็พาผู้เล่นคนนั้นนะฮะไปทำภารกิจไปทำ quest ให้สำเร็จนะครับรางวัลนั้นก็คือ Tutor Star นะครับ Tutor Star นี้ก็เป็นหนึ่งในหน่วยของไอเทมที่สามารถจะไปใช้แลกไอเทมได้ นะครับโอ้โหเรียกได้ว่ากิจกรรมแล้วก็อัปเดตเพียบครับแต่ก็ก่อนนะครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าในเดือนมีนาคมนะครับวันที่ 17 มีนาคมนี้นะฮะวันพฤหัสนะครับเราจะมีอัปเดตไอเทมใหม่ด้วยนะครับอีกทั้งหมด 25 รายการด้วยกันนะครับแต่ว่าไฮไลท์เด็ดๆของไอเทมใหม่เนี่ยนะฮะก็จะมีนะครับอย่างแรกก็คือเป็น Elite Pass นะครับ Elite Pass นี่ก็คือเป็นบัตรผ่านเข้าไปยังนะฮะDungeon แบบ Instant นะครับก็จะมีขาย2 Dungeon ด้วยกันก็คือ Spectre Island นะฮะแล้วก็ Lava High นะครับสำหรับ แบบบัตรผ่านนะครับ Elite Pass เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ทราบก็คือเป็นบัตรที่สามารถจะเข้าไปเล่นใน dungeon นะครับแบบโหดนะครับได้ EXP เยอะมากแต่ว่าจะเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าบอสบางทีเนี่ยก็จะมีพลังชีวิตเนี่ย2รอบเลยทีเดียวนะฮะก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบความท้าทายครับแล้วก็อยากจะได้ค่า EXP สูงๆนะครับนอกจากนี้ครับแน่นอนว่าเอาใจคนรักสัตว์เลี้ยงนะครับขาจตุจักรทั้งหลายนะฮะเราจะมีการเพิ่มนะฮะท่าไม้ตายให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับอีกถึง9ท่าด้วยกันโอ้โหนะสำหรับคนที่ชอบเล่นท่าต้องชอบท่าทั้ง9นี้แน่นอนครับโดยเฉพาะท่าที่มีการทำให้สัตว์เลี้ยงนะครับเพิ่มโอกาสในการโจมตีแรงเป็น2เท่าเลยโอ้โหธรรมดาก็แรงแล้วนะนี่แรงเพิ่มอีกเป็น2เท่าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกท่านึงครับที่อยากจะแนะนำเลยก็คือท่าที่เพิ่มโอกาสต้านทานการโจมตีนะครับ ได้ถึง4ครั้งเดียวทีเดียวนะฮะก็สำหรับไอเทมนะครับที่หน้าเว็บจะมีการอัปเดตวันพฤหัสที่ 10 มีนาคมนี้ครับแล้วก็ในส่วนของตัวเกมทั้งหมดเนี่ยก็จะมาวันที่ 17 มีนาคมนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ยก็ติดตามชมมันให้ดีครับเพราะว่ากิจกรรมทั้งหมดนี้เนี่ยเล่นแล้วก็สนุกมากแล้วก็ยังได้ไอเทมด้วยนะครับนอกจากนี้ครับ ในเร็วนี้เดี๋ยวเราจะมีการทำวิดีโอนะครับวิธีการเล่น Energy Well ด้วยแล้วก็ในอนาคตนะครับเราจะมีวิดีโออัปเดตอย่างนี้นะครับให้กับผู้เล่นนะครับในเครือ Hero Rangers นะครับได้ทราบข่าวความเคลื่อนไหวนะครับของเกมรวมไปถึงวิธีการเล่นเกมต่างๆด้วยนะครับและในวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับกับวิธีการเล่นของ Energy Well นะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย